ยกระดับฝีมือแรงงานไทย มอบโล่สปก.ร่วมเพิ่มผลิตภาพแรงงาน นายวิทูลสันติบุญยรัตน์นายกสมาคมและนายสมชายบรรลือสนอผู้อำนวยการบริหารสมาคม ได้เข้าร่วมพิธีปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องสรุปผลการดำเนินงาน โครงการเพิ่มผลผลิตภาพแรงงาน สู่ SME 4.0 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 และพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณสำหรับสถานประกอบกิจการที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 185 แห่ง จัดโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงาน ซึ่งโครงการเพิ่มผลิตภาพแรงงานสู่ SME 4.0 เป็นอีกหนึ่งโครงการที่มุ่งเน้นทำให้เกิดการพัฒนาศักยภาพแรงงาน และผู้ประกอบกิจการ เพื่อเพิ่มผลิตภาพแรงงาน ซึ่งเป็นกระบวนการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ด้วยการพัฒนาวิธีแนวคิดวิเคราะห์เชิงระบบ เพื่อค้นหาสาเหตุ ข้อจำกัด ปัญหาอุปสรรคในการทำงาน และประยุกต์ใช้ความรู้ด้านวิชาการ ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมนำไปพัฒนาปรับปรุง แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อเพิ่มผลิตภาพแรงงานสู่ไทยแลนด์ 4.0 ตามนโยบายของรัฐบาล และขับเคลื่อนผ่านกลไกความร่วมมือจากทุกภาคส่วนตามแนวทางประชารัฐ
คือเดิมเราอาจจะมองกระทรวงแรงงานว่าจะยุ่งเกี่ยวกับเฉพาะภาคอุตสาหกรรม แล้วก็ผู้ใช้แรงงานในโรงงาน แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีโครงการในลักษณะนี้นะคะเพิ่มผลิตภาพแรงงาน ที่ถ้าสังเกตในงานที่มาออกหรือว่าผู้ที่ขึ้นไปรับโล่เนี่ยจำนวนมากทีเดียวเป็นกลุ่ม OTOP กลุ่มวิสาหกิจชุมชน เพราะฉะนั้นกระทรวงแรงงานเนี่ยมีส่วนในการที่จะเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานราก ที่เขาเข้าไปช่วยเนี่ยเขาไปช่วยวิเคราะห์ว่าในแต่ละวิสาหกิจชุมชน หรือว่าบางกิจการที่เป็น SME เนี่ยเขามี ผลิตภาพในการผลิตเป็นอย่างไร มีอุปสรรคมีปัญหาตรงไหน มีของเสียในการผลิตมากเกินไป ก็ไปแก้ไขให้ถูกจุดทำให้ผลิตภาพแรงงานดีขึ้นนะคะลดต้นทุนแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมีรายได้ที่สูงขึ้น หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเขาดีใจค่ะที่ทางกระทรวงแรงงานเข้าไปช่วยนะคะบางทีเป็นเรื่องเล็ก ๆ ที่เขาอาจจะไม่รู้ว่าเขาต้อง แก้ไขยังไงหรือบางทีเขาไม่เห็นว่ามันเป็นปัญหาซะด้วยซ้ำแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ของกระทรวงแรงงานเนี่ยเข้าไปช่วยดูให้ว่าเอ๊ะทำยังไงจะทำให้เขาสามารถที่จะผลิตได้มากขึ้น ผลิตได้เร็วขึ้น ต้นทุนต่ำลงนะคะเขาก็ดีใจที่มีโครงการดีๆอย่างนี้จากกระทรวงแรงงาน จริงๆแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นโอกาสสำหรับ โครงการนี้ที่เข้าไปช่วยหลาย ๆ กลุ่มที่ขายของไม่ได้ช่วงโควิดทำให้เขาเนี่ยได้ไปฝึกทักษะในการค้าขายออนไลน์ ก็ทำให้เขาเปลี่ยนวิธีการค้าขายจากเดิมที่ต้องไปเปิดบูธใน OTOP เท่านั้น เขาก็มีทักษะในการค้าขายออนไลน์กันเกือบหมดแล้ว แล้วก็พบว่าค้าขายออนไลน์นี่ได้ยอดขายดีกว่าที่ไปเปิดบูธซะอีกนะคะก็กระทรวงแรงงานก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ไปเสริมงานให้กับหน่วยงานอื่น ๆ ที่เขาทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงพาณิชย์ เราก็ต่อยอดตรงนี้เป็นการทำงานที่เสริมกันในด้านเศรษฐกิจเช่นเดียวกันค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยภารกิจเราทำเนี่ยเป็นในลักษณะเสริมสร้างเศรษฐกิจนะคะอย่างที่เห็นเนี่ยเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานราก เราไม่ได้เป็นกระทรวงทางสังคมเท่านั้นไม่ใช่แค่เรื่องของการหางานให้คนทำไม่ใช่แค่เรื่องของการดูแลสวัสดิการแต่เราดูแลไปถึงประสิทธิภาพผลิตภาพในการผลิตของวิสาหกิจชุมชนของกลุ่ม OTOP ด้วยซึ่งเราลงไปถึงระดับฐานรากนะคะแล้วก็ในอนาคตเราอาจจะมีโครงการขยายเพิ่มเติมจากงบเงินกู้ที่เราขอไปนะคะ ถ้าเกิดได้รับการพิจารณาลงมาเนี่ยเราก็จะทำโครงการเหล่านี้ได้มากขึ้นนอกจากนั้นก็ยังมีเครือข่ายภาคีที่เราจะไปร่วมทำโครงการด้วยกันในลักษณะที่เชื่อมโยงจากผลิตภาพแรงงาน 4.0 แบบนี้นะคะที่ลงไปที่ฐานรากก็จะมีของสำนักงานกองทุนหมู่บ้านนะคะที่เราจะลงไป ฝึกอาชีพใหม่ๆให้กับแต่ละกลุ่มในชุมชนในแต่ละหมู่บ้านเลย